วิวาห์ร้ายในกรงทอง น้ำฟ้าเคยเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและเย่อหยิ่ง เธอเชื่อว่าชีวิตของเธอถูกขีดมาอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างก็ชื่นชมและยอมรับในตัวของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์หรือฐานะ เธอเคยมีทุกอย่างที่ใครๆก็ปรารถนา ทรัพย์สิน ธุรกิจของครอบครัว ความงาม และความรักจากผู้ชายที่แสนภักดีอย่างธนินทร์ ชายหนุ่มที่เคยทำทุกอย่างเพื่อเธอโดยไม่สนใจว่าตัวเองจะเจ็บปวดหรือเสียใจแค่ไหน เธอไม่เคยสนใจเขาเลย เธอร้ายกับเขาและทำเหมือนกับว่าเขาเป็นลูกไก่ในกำมือ และไม่ชอบที่เขาคอยตามตอแยเธอ แต่แล้วธนินทร์ก็หายไปจากชีวิตของเธอโดยไม่มีคำบอกลา ไม่แม้แต่จะอธิบาย ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่ทำให้น้ำฟ้ารู้สึกเคว้งคว้าง และแม้ในเวลานั้นเธอจะไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรนัก แต่เวลาที่ธนินทร์จากไปกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความพินาศในชีวิตของเธอ หลังจากที่เขาจากไปไม่นาน ธุรกิจของครอบครัวน้ำฟ้าก็ประสบปัญหาอย่างหนัก ทุกอย่างที่เคยมั่นคงกลับพังทลายลงอย่างรวดเร็ว น้ำฟ้าต้องเผชิญกับการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมี ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ความภาคภูมิใจ หรือความมั่นใจในตัวเองที่เคยเชิดหน้าสู้กับทุกคน ตอนนี้เธอกลายเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาที่ไม่มีอะไรเหลือ แม้กระทั่งคนที่เคยรักเธออย่างหมดใจก็หายตัวไปอย่างไม่มีวันกลับมา ตลอดหลายปีน้ำฟ้าพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเธอ และแล้วชะตากรรมกลับพลิกผัน น้ำฟ้าที่ถูกบีบบังคับให้ต้องเดินทางมายังบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง สำนักงานหรูหราที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจระดับประเทศ และผู้ที่นั่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนี้ ก็คือชายที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเขาอีก ธนินทร์ พัด น้ำฟ้าพูดขึ้นขณะอยู่ในห้องทำงานหรูหราของธนินทร์ ความเย่อหยิ่งที่เคยมีหายไปเมื่อเธอได้พบกับเขาในสถานะใหม่ ธนินทร์เงยหน้ามองเธอ แววตาของเขามีแต่ความเฉยชาและเรียบนิ่ง รอยยิ้มที่เคยอ่อนโยนเมื่ออยู่กับน้ำฟ้าหายไปจากใบหน้าของเขา วันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ใช่ ฉันเอง เสียงของธนินดังชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความห่างเหิน เธอคงไม่คิดว่าจะเจอฉันที่นี่ เขาถามเสียงนิ่ง น้ำฟ้ารู้สึกว่าหัวใจของเธอถูกบีบแน่น เธอจ้องมองชายหนุ่มที่เคยเป็นเหมือนเงาตามตัวในอดีต วันนี้เขากลายเป็นคนที่มีอำนาจเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการ เขาไม่ใช่คนที่เคยทำทุกอย่างเพื่อเอาใจเธออีกต่อไป นายหายไปไหนมา น้ำฟ้าถามเสียงของเธอสั่นเครือ เธอพยายามเก็บความอ่อนแอไว้ แต่ในใจก็รู้ดีว่าเขามีสิ่งที่เธอไม่เคยรับรู้มาก่อน ธนินหัวเราะเบาๆ แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับฟังดูขมขื่น เขาหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงที่เข้มขึ้น ฉันไปในที่ที่ไม่มีเธอ เพราะฉันรู้ว่าไม่มีทางที่เธอจะต้องการฉัน ใช่ไหมล่ะฟ้า น้ำฟ้าสะอึก นี่คือเหตุผลที่ธนินจากไป เพราะเขารู้ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าในตัวเขา และเมื่อเธอสูญเสียทุกอย่าง ธนินกลับกลายมาเป็นผู้ชายที่มีอำนาจเหนือกว่า เธอคงไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาอ้อนวอนคนอย่างฉันสินะ ธนินยิ้มอย่างเยาะ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เขาพยายามซ่อนเอาไว้ เธอไม่สามารถตอบอะไรได้ ความเงียบเข้าครอบงำห้องทำงานขนาดใหญ่ ทุกอย่างในชีวิตของเธอเคยเป็นเช่นนั้น เคยง่ายดาย ทุกคนเอาใจใส่เธอ แต่วันนี้เธอต้องเผชิญกับผู้ชายที่เธอเคยดูแคลน ผู้ชายที่วันนี้ไม่ใช่คนที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไป เข้าเรื่องเถอะพัด นายต้องการอะไร น้ำฟ้าพูดออกมาในที่สุด ความรู้สึกอับอายที่ต้องยอมรับชะตากรรมนี้ทำให้เธอแทบจะกลั้นน้ำตาไม่ไหว ตรงดี ธนินตอบสั้นๆ ก่อนจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินเข้ามาหาเธอ ความสูงและบารมีของเขาทำให้น้ำฟ้ารู้สึกถึงแรงกดดัน ฉันแค่อยากให้เธอรู้ ว่าการเป็นคนที่ไม่สามารถเลือกอะไรได้เลย มันเป็นยังไง น้ำฟ้ากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบรัดด้วยความรู้สึกที่ปะปนระหว่างความหวาดกลัวและความโกรธ ความรู้สึกที่ว่าชายคนนี้ไม่ใช่ธนินคนเดิมที่เธอเคยรู้จักแล้ว เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่ทวีความรุนแรงขึ้นจากสายตาของเขา ความเย็นชาที่แผ่ออกมาทำให้เธอต้องก้มหน้าหลบ แม้จะเคยหยิ่งผยองเพียงใด วันนี้เธอกลับรู้สึกเหมือนเป็นเพียงคนธรรมดาที่หมดสิ้นทุกอย่าง ธนินนั่งลงขอบโต๊ะทำงานอย่างไม่รีบร้อน เขามองดูน้ำฟ้าด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่ในความจริงแล้วมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความขมขื่นที่เขาเก็บไว้ในใจมานานตลอดหลายปี ฉันควรจะดีใจไหม ที่เห็นเธอกลับมา ธนินพูดพลางยิ้มเยาะ เขายังไม่ละสายตาจากเธอที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขา น้ำฟ้ากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เธอรู้ดีว่าเหตุผลที่เธอมาที่นี่ไม่ใช่เพราะเธอเลือกที่จะกลับมาหาเขา แต่เป็นเพราะเธอไม่มีทางเลือก เธอต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาเศษเสี้ยวของชีวิตที่เหลืออยู่ แล้วยังไงต่อ น้ำฟ้าถามด้วยความระมัดระวัง เขาเดินเข้ามาใกล้เธออีกนิด ก่อนจะย่อตัวลง จนสายตาอยู่ในระดับเดียวกันกับเธอ ฉันอยากรู้จริงๆฟ้า ว่าเวลาที่เธอไม่มีทางเลือก ไม่มีใครสนใจ และไม่เหลืออะไรเลย มันจะเป็นยังไง น้ำฟ้าสะอึก หัวใจของเธอเต้นแรง ความเจ็บปวดที่ธนินสะสมไว้มานานหลายปี ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน แต่เธอก็รู้ดีว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่เธอจะหวังพึ่งได้อีกต่อไป คุณจะทำอะไรก็ได้ แค่ช่วยครอบครัวของฉัน น้ำฟ้าพูดออกมาในที่สุด เธอเกลียดความรู้สึกที่ต้องยอมแพ้ต่อธนิน แต่เธอก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นใดให้เธออีกแล้ว เขายืนขึ้นอย่างเยือกเย็น ช่วยครอบครัวของเธองั้นเหรอ ตอนที่ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ เธอเคยสนใจฉันไหม ตอนที่ฉันให้หัวใจเธอ เธอเคยเห็นค่าของมันหรือเปล่า น้ำฟ้านิ่งงันไป เธอไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ เพราะในตอนนั้นเธอไม่เคยคิดถึงหัวใจของเขาเลย แม้แต่นิดเดียว ทุกอย่างที่เขาทำให้ เธอกลับมองว่าเป็นแค่เรื่องธรรมดา ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เธอคงไม่คิดว่าฉันจะให้เธอโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนหรอกนะ ธนินพูดต่อน้ำเสียงของเขาเย็นชา แล้ว คุณจะให้ฉันทำอะไร น้ำฟ้าถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ธนินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น แต่งงานกับฉัน คำพูดของเขาทำให้เธอตกตะลึง เธอไม่คาดคิดว่าจะได้รับข้อเสนอเช่นนี้จากเขา เขายังคงยิ้มแสยะเหมือนทุกอย่างเป็นแค่เกมที่เขาควบคุมอยู่ แต่งงาน คุณล้อเล่นหรือไง เธอพูดออกมาอย่างไม่เชื่อสายตาและหูของตัวเอง ฉันไม่ล้อเล่น เขาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ เธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการ แต่เธอต้องแลกกับสิ่งที่ฉันต้องการ และฉันต้องการให้เธออยู่ในสถานะของภรรยา เธอหัวใจเต้นระรัว เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องการแต่งงานกับเธอ เขาน่าจะเกลียดเธอ แต่ความต้องการของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกภายในใจของเขา ทำไมนายถึงต้องทำแบบนี้ น้ำฟ้าพูดออกมา ฉันรู้ว่านายเกลียดฉัน เขาหัวเราะเยาะ เกลียดเหรอ บางทีฉันแค่อยากให้เธอรู้สึก แบบที่ฉันเคยรู้สึกบ้าง เขาหันไปหยิบเอกสารจากโต๊ะก่อนจะวางลงตรงหน้าของเธอ นี่คือสัญญา ถ้าเธอตกลง ฉันจะช่วยครอบครัวของเธอ น้ำฟ้ามองดูเอกสารตรงหน้า สัญญาแต่งงานที่วางอยู่คือทางออกเดียวที่เธอมี หากเธอไม่เซ็นชื่อลงไป ทุกอย่างจะจบลงไม่สวยงามสำหรับเธอและครอบครัว แต่ถ้าเธอยอมเซ็นชีวิตของเธอจะกลายเป็นของเขาตลอดไป เธอรู้ดีว่าตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว น้ำฟ้าจ้องมองเอกสารตรงหน้าด้วยหัวใจที่เต้นรัว สัญญาแต่งงาน สิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเผชิญในชีวิต โดยเฉพาะกับผู้ชายที่เธอเคยละเลยและทำร้ายความรู้สึก ความทรงจำเก่าๆที่เขาคอยเฝ้าดูแลเธอทุกย่างก้าวปรากฏขึ้นในหัว แต่วันนี้เขาต่างออกไป เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว เธอสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามรวบรวมสติ นายต้องการแบบนี้จริงๆใช่ไหม น้ำฟ้าถามเสียงเบา สายตาของเธอยังคงไม่ละจากเอกสารสัญญาในมือ เขาเดินกลับเข้าไปนั่งเก้าอี้ของเขาอย่างสบายใจ ราวกับว่ากำลังคุมเกมทุกอย่างไว้ในมือ ถ้าเธออยากรอดก็เซ็นซะ แต่ถ้าไม่ก็ออกไป คำพูดของเขาแทงลึกเข้าไปในหัวใจของเธอ เขาพูดอย่างราบเรียบ แต่เธอสัมผัสได้ถึงความขมขื่นที่เขาซ่อนเก็บเอาไว้ เขาเคยทำทุกอย่างเพื่อยอมทำตามใจเธอ เฝ้ารอความรักที่ไม่เคยได้รับตอบกลับ และวันนี้เขากำลังนำทุกอย่างกลับคืนมาบ้าง ในแบบที่เธอไม่เคยคิดฝัน พัด น้ำฟ้าพูดอย่างไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะพูดต่อ ความสับสนในใจของเธอทำให้ทุกอย่างพร่ามัว ถ้าฉันตกลง คุณจะช่วยครอบครัวของฉันจริงๆใช่ไหม เขามองเธออย่างเงียบๆ ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ใช่ ฉันจะทำทุกอย่างที่เธอต้องการ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ฉันกำหนด เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก สายตาของเธอเลื่อนลงไปยังสัญญาอีกครั้ง ทุกบรรทัดที่เขียนไว้เหมือนกับโซ่ตรวนที่เธอต้องพันธนาการตัวเองไว้กับเขา การแต่งงานกับเขาอาจเป็นทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ แต่เธอก็รู้ดีว่ามันจะไม่ใช่การแต่งงานที่มาจากความรักของเขาอย่างแน่นอน แล้วถ้าฉันไม่ตกลงล่ะ เธอพยายามถามแม้ว่าในใจจะรู้คำตอบอยู่แล้ว เขายิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็น ถ้าเธอไม่ตกลง ทุกอย่างที่เหลือของเธอก็จะหายไป คำพูดนั้นทำให้น้ำฟ้ารู้สึกถึงความสิ้นหวังอย่างที่สุด เธอรู้สึกถึงพลังที่บีบคั้นอยู่ในใจ มันชัดเจนว่าเธอไม่มีทางเลือก เขาในวันนี้ไม่ใช่ผู้ชายที่เธอสามารถเจรจาหรือหลบเลี่ยงได้อีกต่อไป ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆใช่ไหม น้ำฟ้าพูดออกมาในที่สุด เธอไม่มีทางเลือก เธอตอบอย่างเรียบง่าย แต่คำตอบนั้นยังก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอค่อยๆยกมือขึ้น เซ็นชื่อลงบนสัญญา ความเงียบในห้องทำงานใหญ่โตนี้ทำให้เธอรู้สึกอ้างว้างมากกว่าเดิม เส้นสายที่เขียนลงไปเหมือนการตัดสินใจที่ไม่มีวันหวนกลับมาได้ เมื่อเธอเซ็นเอกสารเสร็จแล้ว เธอยื่นเอกสารคืนให้เขา แต่เขากลับไม่รับทันที สายตาของเขาจ้องมองเธอนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่ของเธอ ภรรยาของฉัน น้ำฟ้ารู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้น เธอไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเขาไม่ได้กลับมาในฐานะคนรักที่อ่อนโยน เขาเปลี่ยนไปเป็นชายที่เธอไม่รู้จัก ชายที่มีทั้งอำนาจและความเจ็บปวดที่แฝงเร้นอยู่ เธอรู้สึกถึงความเย็นเยียบในคำพูดของเขา มันไม่ใช่คำพูดที่เขาเอ่ยออกมา แต่เป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากเดิมที่แฝงอยู่ในทุกประโยค คำว่าภรรยา เสียงนั้นไม่แฝงด้วยความอ่อนโยนแบบเดิม แต่กลับเต็มไปด้วยอำนาจและการควบคุมอย่างแท้จริง เขาเดินออกมาจากโต๊ะทำงานพร้อมหยิบสัญญาที่เธอเซ็นแล้วขึ้นมา เขาจ้องมองกระดาษในมืออย่างพึงพอใจ ก่อนจะวางมันลงอย่างเบามือ ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือของฉัน เธอไม่มีสิทธิ์ถอยหลังอีกแล้ว เธอไม่ได้พูดอะไร รู้สึกเหมือนหัวใจของเธอจมดิ่งลึกลงไปในหุบเหวแห่งความไม่แน่นอน เธอคิดถึงเขาในอดีต ชายที่เคยยิ้มให้เธอด้วยความอ่อนโยน คอยเดินตามหลังเธอและทำทุกอย่างเพื่อให้เธอพอใจ แต่ในวันนี้เขาไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นอีกต่อไป ทำไมนายถึงต้องการให้ฉันแต่งงานกับนาย ในเมื่อนายเกลียดฉันขนาดนี้ เธอพูดออกมาอย่างสับสน นายน่าจะอยากลืมฉันไปให้หมดมากกว่า เขาหัวเราะเบาๆ แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย ลืมงั้นเหรอ ความเกลียดบางทีมันก็ลึกพอๆกับความรัก เธอไม่รู้หรอว่าความรักที่ไม่ได้รับการตอบกลับ มันทำให้ฉันจมอยู่ในความเกลียดชัง เธอคิดว่าฉันจะลืมเธอได้ง่ายๆแบบนั้นเหรอ เธอรู้สึกหนาวเหน็บกับคำพูดของเขา เธอไม่เคยรู้ว่าความรู้สึกของเขาจะซับซ้อนและเจ็บปวดถึงเพียงนี้ เธอเคยคิดว่าทุกอย่างที่เขาทำเป็นเพียงความรักที่จืดจางและไร้ค่า แต่ความจริงคือเขาไม่เคยลืมความเจ็บปวดที่เธอทำกับเขาเลย ฉันจะทำให้เธอรู้สึก ถึงสิ่งที่ฉันเคยรู้สึก เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นชา เธอจะได้เห็นว่าการต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เธอไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ มันเป็นยังไง น้ำฟ้าเงียบไป เธอไม่รู้ว่าจะตอบโต้อย่างไร ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของเธออย่างช้าๆ แต่เธอก็รู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เธอจะยอมแพ้ในความกลัวนั้น แล้วหลังจากนี้คุณจะให้ฉันทำอะไร น้ำฟ้าพยายามถามด้วยน้ำเสียงมั่นคง ธนินเดินเข้ามาใกล้เธอ สายตาของเขาจ้องมองเธออย่างเคร่งเครียด เธอจะต้องทำตามทุกอย่างที่ฉันสั่ง ไม่ว่าจะเป็นในฐานะภรรยา หรือในฐานะลูกหนี้ก็ตาม เธอเม้มริมฝีปาก เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่การแต่งงานธรรมดา แต่มันคือเกมที่เขาวางไว้เพื่อควบคุมชีวิตของเธอ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอจะถูกกำหนดโดยเขา และเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ ฉันจะทำตามที่คุณต้องการ เธอพูดออกมาอย่างฝืนทน แม้ว่าหัวใจจะรู้สึกปวดร้าว แต่เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก เขามองมาที่เธอ เขารู้ดีว่าเธอยอมเพราะไม่มีทางเลือก แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการ การที่เธอต้องทำตามเขาโดยไม่มีอำนาจต่อรอง นั่นคือความพอใจที่เขาเฝ้ารอมาตลอด ดีมาก เขาตอบสั้นๆ ก่อนจะเดินออกจากห้อง ทิ้งให้เธออยู่เพียงลำพังกับความคิดที่ซับซ้อนในหัวของเธอ เสียงปิดประตูดังขึ้น เธอพลันถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยล้า หัวใจของเธอรู้สึกหนักหน่วงไปด้วยความกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ทุกอย่างที่เธอเคยภาคภูมิใจได้สลายไปหมดแล้ว ตอนนี้เธอเป็นเพียงคนที่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเขา ชายที่เธอเคยดูถูก วันนี้เขาอยู่ในจุดที่สูงกว่าเธอ และพร้อมที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเธอ เธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอหลังจากนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หลายวันผ่านไปหลังจากการเซ็นสัญญา น้ำฟ้ารู้สึกได้ว่าชีวิตของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามที่เขากำหนด เธอย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์หรูหราของเขา มันเป็นสถานที่ที่ดูสวยงามและใหญ่โต แต่ในสายตาของเธอกลับรู้สึกว่ามันเป็นกรงทองที่เธอไม่สามารถหลุดพ้นได้ ทุกเช้าเธอต้องเผชิญหน้ากับเขา ชายผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยติดตามเธออย่างทุ่มเท แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยอำนาจและความเย็นชา ไม่เคยแสดงออกถึงความอ่อนโยนหรือความรักออกมาอีกต่อไป บางครั้งเธอพบว่าเขาจงใจไม่กลับบ้านในช่วงเวลากลางคืน ปล่อยให้เธออยู่ในความเงียบงันของคฤหาสน์เพียงลำพัง น้ำฟ้านั่งอยู่โต๊ะอาหาร เธอพยายามกินอาหารเช้า แต่ความรู้สึกเครียดและกดดันทำให้เธอแทบไม่อยากกินอาหาร เขานั่งตรงข้ามเธอ เขาก้มมองเอกสารในมืออย่างไม่ใส่ใจต่อการมีอยู่ของเธอ ความเงียบงันในห้องทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด น้ำฟ้ากลืนน้ำลายลงคอ เธอไม่รู้จะพูดอะไรกับเขา ทุกอย่างที่เธอพยายามจะเริ่มบทสนทนา ก็ถูกตัดขาดด้วยท่าทางเย็นชาของเขา คุณคิดจะทำแบบนี้อีกนานแค่ไหน น้ำฟ้าพูดขึ้นในที่สุด เธอไม่สามารถทนความเงียบได้อีกต่อไป ธนินเงยหน้าขึ้นมองเธอช้าๆ ก่อนจะยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยัน แบบไหนล่ะ แบบนี้แหละ น้ำฟ้าตอบเสียงเรียบ แต่ในใจของเธอเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ทำไมถึงต้องแต่งงานกับฉัน ในเมื่อคุณเกลียดฉันขนาดนี้ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนโง่ที่ถามคำถามไร้สาระออกไป ฉันไม่ได้เกลียดเธอหรอกนะฟ้า เขาพูดพร้อมกับวางเอกสารในมือลง แต่ฉันแค่ไม่อยากให้เธอสบายใจเกินไปต่างหาก น้ำฟ้ารู้สึกถึงความคับข้องใจที่พุ่งขึ้นมาในใจของเธอ แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ คุณต้องการแก้แค้นฉันใช่ไหม เขายักไหล่อย่างไม่ใส่ใจ ถ้าฉันอยากแก้แค้นเธอจริงๆ เธอคิดว่าฉันจะทำให้เธอสบายอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ไหม คำพูดของเขาทำให้เธอชะงัก เธอรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เขาต้องการจากเธอ เขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงหรือทำร้ายเธออย่างที่เธอคิด แต่เขากลับใช้วิธีที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและสิ้นหวังมากกว่า แล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ น้ำฟ้าถามอย่างท้าทาย ฉันแค่อยากอยู่ใกล้เธอ ภรรยาของฉัน เขาลุกขึ้นมาหาเธอและใช้นิ้วเกี่ยวผมของเธอเบาๆ เธอคงอยากได้ยินแบบนี้ใช่ไหม เขายิ้มเยาะ พัด นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ จบเรื่องนี้ซะ น้ำฟ้าพูดขึ้นอย่างลืมตัว บางทีเธอก็ยังเห็นเงาของเขาคนเดิมแทรกเข้ามา เขามองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างช้าๆ มันจะจบลง เมื่อเธอเข้าใจในสิ่งที่ฉันรู้สึกจริงๆ เธอนิ่งไป คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกสับสนมากขึ้น ความรู้สึกของเขาต้องการให้เธอเข้าใจความเจ็บปวดของเขา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ยอมปล่อยเธอไป มันเป็นความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวและยากจะเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นคุณจะให้ฉันทำอะไร น้ำฟ้าถามเขาอีกครั้ง เธอต้องการรู้ว่าเขาจะเล่นเกมนี้ต่อไปอย่างไร ทำตัวให้ดี และทำตามที่ฉันบอกทุกอย่าง ธนินพูดอย่างเรียบง่ายก่อนจะยืนขึ้นและเดินออกจากห้องโดยไม่สนใจทิ้งให้เธอนั่งอยู่เพียงลำพัง ความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวทำให้เธอเริ่มคิดถึงอดีต ช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังคงอยู่ในมือเธอ แต่ตอนนี้สิ่งที่เธอเคยภาคภูมิใจก็หายไปหมด น้ำฟ้ารู้สึกถึงตัวเองถูกผูกมัดไว้ในกรงทองที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เหมือนกับทุกวัน น้ำฟ้าอยู่ในห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม เธอนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง สายตาจับจ้องไปยังสวนที่จัดไว้อย่างลงตัว แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความคิดที่สับสน เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเช่นนี้ ทั้งที่เธอไม่ได้ถูกกักขังทางกายภาพ แต่กลับเหมือนถูกกักขังทางจิตใจ เสียงเปิดประตูดังขึ้นขัดจังหวะความคิดของเธอ เขาเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเอกสารในมือ เธอหันไปมองเขา เธอไม่พูดอะไร แต่ก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เขามีอยู่ แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปและเย็นชา แต่เขาก็ยังคงเป็นคนที่เธอไม่สามารถละสายตาไปได้ ฉันมีเอกสารบางอย่างให้เธอเซ็น เขาเอ่ยขึ้น น้ำเสียงของเขายังคงนิ่งและเคร่งขรึม เขาวางเอกสารลงบนโต๊ะข้างหน้าเธอ เธอมองเอกสารที่เขานำมา เธอรู้สึกถึงแรงกดดันในอากาศที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้เธอ นี่คืออะไร เธอถามเสียงเบา เป็นสัญญาเกี่ยวกับทรัพย์สินของครอบครัวเธอ ธนินตอบเสียงเรียบๆ แต่ความหมายในคำพูดนั้นหนักหน่วงเกินกว่าที่น้ำฟ้าจะรับได้ เธอรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในสัญญานี้ไม่ใช่แค่เรื่องการช่วยเหลือครอบครัวของเธอ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ธนินใช้ควบคุมเธอให้อยู่ในกรอบที่เขากำหนด การเซ็นสัญญานี้จะยิ่งทำให้เธอตกอยู่ในอำนาจของเขามากขึ้น ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ เธอถามออกไปอย่างเหนื่อยล้า คุณมีทุกอย่างแล้ว คุณยังต้องการอะไรจากฉันอีก เขายิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นไม่ได้แฝงด้วยความอ่อนโยน มันกลับเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน ฉันไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าการเห็นเธออยู่ในจุดที่ฉันต้องการหรอกนะน้ำฟ้า ฉันบอกแล้วว่าเธอต้องทำทุกอย่างที่ฉันสั่ง น้ำฟ้ารู้สึกหนาวสั่นจากคำพูดของเขา มันชัดเจนว่าเขาไม่ได้ต้องการแค่การแก้แค้น แต่เขาต้องการควบคุมชีวิตของเธออย่างสมบูรณ์ เธอถูกขังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่อาจสามารถหนีไปได้ ฉันจะเซ็น เธอตอบออกมาในที่สุด น้ำเสียงของเธอแผ่วเบาและสั่นเครือ แต่เธอก็รู้ดีว่ามันคือสิ่งที่เธอต้องทำ เขามองเธออย่างพอใจก่อนจะยื่นปากกาให้ เธอรับปากกามาเซ็นชื่อของเธอลงบนเอกสาร โดยรู้ว่าการเซ็นนี้คือการยืนยันว่าชีวิตของเธอถูกเขาควบคุมไปอย่างสมบูรณ์ ดี เขาพูดพลางหยิบเอกสารขึ้นมา เธอทำในสิ่งที่ถูกต้อง เธอจะได้เห็นว่าฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เธอรู้สึกถึงความหนาวเหน็บในหัวใจ เธอไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ทุกอย่างในชีวิตของเธอถูกกำหนดไว้โดยผู้ชายคนนี้ หลังจากที่เขาเดินออกไป เธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอถูกควบคุมเริ่มหนักหน่วงขึ้น เธอไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและเขาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด เธอเริ่มสงสัยว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้นเป็นเพียงความเกลียดชังจริงๆ หรือมันยังคงมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าหัวใจของเธอยังมีความรู้สึกบางอย่างต่อเขา แม้ว่าความรู้สึกนั้นจะซับซ้อนและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอเริ่มสงสัยว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอ เป็นเพียงความเกลียดชังจริงๆ หรือมันยังมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจเขา เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าหัวใจของเธอยังคงมีความรู้สึกบางอย่างให้ต่อเขา แม้ความรู้สึกนั้นจะซับซ้อนและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เธอก็ยังไม่สามารถลบเลือนเขาออกจากชีวิตของเธอได้ ทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้เธอ เธอยังคงรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่เธอก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ของเธอและเขาจะจบลงอย่างไร ฝากกดติดตามไว้เพื่อรับฟังตอนต่อไปของบ้านนิยายกวางทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ